สวัสดีครับ อยู่กับผมโต้ง โอโจ้ครับ วันนี้พามาต่อนกเขาใหญ่ครับ เหมือนเดิมนะน้าเอ้ย มาทั้งวันนะครับ ไม่ได้คิว ไม่ได้คลิปให้น้าๆ ดูเลยครับ เขาก็ไม่ติดดึงครับ เขาไม่ติดไม้นึงครับ นกเสียงน้อยเนาะ เขามาไม่โดด เดี๋ยวผมใส่ไปต้นนี้ครับ นกต่อครับ นกป่ามาเลี้ยงนะครับ ขันโยนอยู่พักนึงครับ นกต่อเลย มีนกป่ามาเลี้ยงอยู่ตรงฝั่งทางนี้ครับ ไม่ใช่ต้นนี้ครับ ต้นฟากนู่นนะ มันเป็นทิวทางครับ ครับ นกต่อมันอยู่นี่ครับนั่นน่ะ เสียงก็ไม่ค่อยจะได้ยินนะครับ มาก็อาจารย์ครับ อาจารย์พวกกันครับ มากับเพื่อนกันครับ สองคน สองต่อครับวันนี้ มาสามต่อแหละที่แรกครับ มาสามคนแหละ เลยกลับแล้วคนนึงครับ เหลือสองคน <laughs> ไม่รู้จะหมานไหมนะนาเอ้ย ค่ำแล้ววันนี้ 4 โมงครึ่งนะครับ นกต่อก็โยนอยู่ครับ โอ้ พวกกันก็ไปทางนี้แล้วครับ มาแล้วครับ ติดเลย เข้ามานี่เด้ เออ เดินไปแหย่ดูหมู เขาไฟไหมนะ เขาไฟ คิดว่าแต่ของเขาเสียงกระตุกกระตุกกระตุกอยู่ เซียนล้านครับ โทรชวนผมนักหนีนักหนาครับ นี่เองใส่ตัวนี้
ฮะ ใส่ตัวนู้นใช่ไหม
เออ นกอะไร เขาไฟ
ใช่ เขาไฟ
เออ เห็นนกเขาใหญ่
คุยใคร
คุยกับยูทูบ เห็นนกเขาไฟบินเข้าไปอะ ขู่ดอก ไม่เถียงจะคำ มีเสียงหน่อยมาเถียงอยู่นี่
นี่เองนกลงหลายตัว เท่ามอไซค์ เท่ามาต่อนกขุมเลย
เออ มาปิดน้ำนานี่
เอาเสียงนกขุมอึดเลยกู
เออ เวลาเองมาใส่ไม่เคยเห็นหรอก
ใส่ยังน่ะ
หึ ยังไม่ลงมาอีกทีเลย เออ ลงมาอยู่
แล้วมันหลังเนาะ อ่ะ ไปละ ไป
มีคลิปเห็นไหมวันนี้ เมื่อวันเลยไม่ได้คลิปจักคลิปเลย
ซื้อกล้องนี่ตัวไม่ติดเครื่องมันอยาก
ยังไม่มีตังค์เลย ทุนน้อย แต่คนหาต่อน่ะ 100% นี่ครับ ดูนกต่อของเซียนครับ นี่ครับ โอ้ ลายตัวงามจัดประหลัดบอกเลยนะนาเอ้ย นกเสียงกลางครับ
อ๋อ
บอกว่าไม่ใช่นกเขาใหญ่ นกเขาไฟ
เขาใหญ่
นกเอี้ยง
เขาใหญ่
ใส่หมูเอ้ย ได้คลิปซะ ตีเล็กตัวซะไป ไป
ตามคู่กันนี่มันจะติดเนาะ น่าจะเป็นรังนอนมันเนาะ
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงก็เห็นเขา เอ้ย มันลุ้นเดียวกันเด้อนะ เอ้ย ไงจะหมานไหมวันนี้ หมดวันเลยครับ
นกกูเขาอยู่ดีป่ะ
ตะเลิดไว้เฮ้ย ตะเลิดมานี่
ว่าจะไปเดินหมุน
ไปแล้ว ยิงยาวเลยฉายเอ้ย ไปแล้วครับ นานาเอ้ย หนู เชิงมืดหน่อยครับ ครับ ยิงยาวเลย โอ้ย ไปเนาะ อย่างงี้เนาะ
นี่มาเดินตรงนี้
เนาะ ลงกินเดินเนี่ยเนาะ อาศัยคือเดิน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  จะค่ำแล้ว อีกจักไม้ไป ไป
ตรงไหน
ตัวนี่นะ ตรงไหนก็ใส่ไปเถอะ นู่นก็ใส่ ใส่ได้หมดแหละ เข้าไปแล้ว อยู่แต่เองนี่แหละ หลานใหญ่ได้ควักควักควักใหญ่เลยเนาะ
ตรงนี้ยังอยู่ มันจะเข้านะ ใส่ต้นไหน
ใส่ต้นนี้นะ ไก่โพด ไก่เองโพด เดินไปใส่ทิวๆ หนึ่งจักหน่อย ครับนานา เอ้ย คนลาน 2021 ครับ โทรชวนผม 2-3 วันนะครับ วันนี้พาออกมาจัดซะ นกเขาติดตัวหนึ่งนะครับ ที่นี่ลานใหญ่เลยครับ นวลนกเขามันติดมือเนาะ หมานไหมนานาเอ้ย เงียบไม่เงียบไปแล้ว นกต่อก็ยังโยนอยู่นานา นะครับ จักได้ยินไหมเนาะ นกป่าไม่ค่อยล้านครับ ล้านแต่คนนี่นะครับ อย่างล้านเนี่ยครับ ควักๆ เลยครับ อยู่บ้านไม่ถูกนานาเอ้ย ไม่รู้จะได้คลิปให้นานาอีกไหมครับ โอ้ แต่ทำไมย้อนแสงครับ มืดเลยครับ วันนี้พาไอ้เจ้าเจ็ตไฟมาครับ ห่างเหินเฉลยมากเลยครับช่วงนี้ เดี๋ยวฝนก็มาอีกแล้วครับนานา จะตกอีกแล้ว นี่ครับ บางวันนี่ก็ไปฉานึงแล้วครับ ใส่นกเขาก็มัวแต่นอนหลับ มาจากนกเขาเดี๋ยวมาไล่ครับ ไม่ติดนะนะ ไอ้นกเสียงน้อยเขาครับ เจ้าของก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วครับ หลับ นอนหลับอยู่กระท่อมครับ โอ้ เดี๋ยวผมตัดคิวไปแล้วครับ ตัดคลิปไปแล้วครับนานาเอ้ย แล้วอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะครับ มันจะมีนกเขาไหมนะ พาดเสร็จก็จัดเลยครับ นกเป็นนกลูกผสมครับ เสียงกลางๆ ครับ เนี่ยครับ ได้ยินไหมนั่นน่ะ ครับ ตัดคลิปนี้ครับ มันจะยาวเกินไปครับ นานาเอ้ย โอ้ นานาเอ้ย ไม่หมานดอกครับวันนี้ เมิดวันน่ะมาแล้วครับ นั่น ฝนมาแล้วครับ ไม่ต้องกลับแล้วครับ นานาเอ้ย ไปเอานกกันแล้วครับ มาสองสามต่อไม่ได้จักตัวเลยนานาเอ้ย ต่อยากต่อซานะครับ นกเขาก็คนเล่นหลายครับ อำเภอบ้านผมครับ อำเภอหนองบุญมากก็โชคชัยเนาะ คนเล่นนกเขาหลายครับ เขตนี้ ไปใครไปซบ จังหวะมันลานก็ได้ตัวไปครับ ไม่ลานก็อย่างนี้นะครับ เมิดวันก็เมิดวันเปล่าๆ นะนานาเอ้ย คนเล่นนกบ้านผมมันเยอะครับ แต่ใครจะมาซบวันลานครับ ครับ บรรยากาศ โอ้ย ฝนตกอีกแล้วครับ ตะวันคล้อยๆ แล้วครับ 4 โมงจะ 5 โมงครับ เจ้าไฟยัง วันนี้ทำดีอยู่ครับ เอาใหญ่เลยครับ เป็นเดิ่นเขาไถครับตรงนี้ เขาถอนมันออกนี่ เขาก็ถอนมันครับ แต่ยังไม่ได้ไถ นกมันหน้าลานอยู่นะนา ครับ สายรุ้งครับ ยามเย็นครับ ฝนตก แล้วจะพาหมู่กันไปดูผึ้งใหญ่ครับนั่นน่ะ ที่ผมไปเห็นผึ้งใหญ่ไปครับ 10 กว่าวันแล้ว ถ้าเขายังไม่เอาก่อนก็จะให้มาเอาพรุ่งนี้ครับ แต่พรุ่งนี้ผมจะไปวิ่งงานครับ วิ่งไปส่งปุ๋ยครับ เลยไม่ได้อยู่ด้วยครับ เลยจะให้เพื่อนผมไปเอาครับ ถ้าผมอยู่ก็จะถ่ายดูตอนเอาอยู่ครับ มาแล้วนะเอ้ย ลงเม็ดมาแล้วครับ เปียกแท้ๆ แล้วครับ เจ้าไฟครับนี่ครับ อยู่ต้นนี้ เสียงนกป่ามาหลบอยู่ทิวนู่นครับ แต่หายไปเลยครับ พอไอ้เจ้าไฟกระตุกกระตุกเปิดหายไปไหนไม่รู้ครับ ครับผมใส่ครับ โอ้ย นานาเอ้ย ตอนนั้นยังหวงครับ แต่คนเขามายิงบ่อยด้าเลยนานา ยิงกับปืนลูกกรดครับ เขตนี้ครับ นกเชิงเงียบๆ หายไปหลายครับ ครับผมใส่ไป โอ้ นาพัวกินครับนี่ครับ เดิ่นเขาไถครับ นาลงกินอยู่นานาเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ได้ตัวครับ ออกมาได้ถ่ายนานานะครับ ค่ำมืดวันเปล่าๆ เลยนานาเอ้ย ไม่ได้คลิปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมคนทำคลิป มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปครับ โอ้ เจ้าเจ็ตไฟดินครับ ลาไปได้ดีๆ ครับ สวัสดีครับ